ผีเผลอที่ไหนก็แล้ว ก็เห็นอยู่ว่าไอ้พันมันเป็นคนช่วยไอ้ตู่เอาไว้อะฟันปลอมไปคาคอ ทำให้มันชักไง
พี่รู้ไหมที่ฟันปลอมมาไปคาคอแล้วเกิดจากสาเหตุอะไร
สาเหตุอะไร
ก็เกิดจากสาเหตุของอีผีแม่ไม้ไงไอ้จู่มาเป็นคนหน้าตาค่อนข้างดี
อืม
และอีผีแม่ไม้มันก็ชอบผู้ชาย
อืม
มันก็คงจะไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงไอ้จู่
อืม
และลองนึกภาพดิ ผีเนี่ยมันลิ้นยาว มันจงใจที่จะจูบปากไอ้จู่แล้วเอาลิ้นเนี่ยเข้าไปอุดหลอดลมไอ้จู่ให้หายใจไม่ออก
โอ้โห
อืม
แต่บังเอิญว่าไอ้จู่เนี่ยมันใส่ฟันปลอม
เออ
พอลิ้นมันยุนเข้าไปเนี่ยมันก็ไปโดนฟันปลอมมันก็เลยต้องเอาลิ้นเนี่ยดันฟันปลอมให้เข้าไปคาหลอดลมมันก็เป็นที่มาที่ไปของมันจะเอาชีวิตไอ้จู่อะ
โอ้โหแม่มึงนี่มึงไปดูหนังเรื่องอะไรมาอีปัญญาอ่อน
ปัญญาดีจะเอามึงทำผัวเหรอ
อือหือ
อ๋อนี่อย่าทะเลาะกันเลยนะแต่ฉันว่านะทำไมนะว่าผีนะมันต้องมาเอาไอ้ตู่ไป ไอ้ตู่นะมันเป็นคนดีผีนะมันน่าจะเอาคนเร็วๆไปฮะไอ้คนที่น่าตายเนี่ยไม่ยักเอาไปไอ้คนที่สมควรตายไอ้คนเลวไอ้คนชาติชั่วมันน่าจะเอาไปใช่ไหมผู้ใหญ่
ก็รู้ นี่มึงมองหน้ากูทำไม
เอา
มึงคุยกับคนอื่นบ้างก็ได้
ก็จะให้ผู้ใหญ่ฟังไง
ก็รู้แล้วไง
นี่อย่ามัวแต่เถียงเลย
ไม่เชื่อหรอก
ฉันจะบอกให้นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไอ้เรื่องผีเข้าผีอำเนี่ย เมื่อ3 คืนก่อนนะ
ทำไม
ฉันนี่ โดนผีอำมาหมาด
ฮะ
เฮ้ย
ๆพี่ผู้ใหญ่จำได้ไหม วันที่พี่ผู้ใหญ่จะเข้าไปประชุมเนี่ยตัวจะอำเภอ
อืม
ฉันกำลังนอนอยู่อย่างสบายใจเลย สักพักมันเหมือนมีอะไร มาทับฉันที่หน้าอก
เออ
ฉันพยายามดิ้นทุรนทุรายและพี่ลองนึกภาพที่จะเป็นผู้หญิงตัวน้อย
โอ้โห
อะไรนะ
ๆฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆ
โอ้ยหมีควายเอ้ย
มึงเอากูทำไม
เอานี่
รักไง
แล้วผีเราเอาเรื่องผีเอาเรื่องผี
ฟังก่อนเนี่ย
เออ
แล้วฉันกำลังนอนอยู่มันเหมือนมีอะไรมาทับฉันบนหน้าอก
อืม
ฉันหายใจไม่ออกฉันดิ้นทุรนทุรายทุรนทุราย แล้วผีมันเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกเดชะบุญนะจะมีพระดี
ทำไม
มันเข้าแป๊บเดียวแล้วมันก็ออกไปเลย
อ๋อคืนนั้นใช่ไหมที่เช้าฉันต้องไปประชุมที่อำเภอ
โอ้ใช่เลย
อ๋อถ้าคืนนั้นไม่ใช่ผีอำแล้ว
ใครอำอ่ะ
กูอำเอง
อ๋อมึงเองเหรอ
ก็ใช่ไง
มีหน้าจ้ะแป๊บเดียวออกเลย
แม่มึงจะพูดทำไมอ่ะอายเด็กๆมัน
โอ้จะอายทำไมฉันได้ยินกันหมดแล้ว
เอาแล้วนี่มึงสองคนไม่มีบ้านช่องอยู่ไงถึงมาขุกอยู่บ้านกูเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็พูดไปฉันมาทีไรแกก็ไล่ฉันทุกทีฮะแล้วทีลูกกับเมียแกล่ะฮะมาทุกวันทำไมไม่เห็นแกไล่บ้างเลยล่ะ
เอ อนั่นน่ะสิอยู่ทำไมไป
อ้าวนี่มึงคนบ้าหรือคนดีเนี่ย
ทำไมวะ
กูเป็นเมียมึง
เออนี่เมียกูไล่ไม่ได้
โอ้ยบ้านี่กูไม่ใช่เมียไปเช้าเย็นกลับนะ
เอาเลยเอาไงเรื่องไอ้ตู่นี่เนี่ย ดูแล้วมันผีเข้าหรือว่ามันไอ้ฟันปลอมติดคอกันแน่
มันต้อง
ฟันปลอม
ผีเข้ากูฟันธง
ฟันปลอม